สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสู่ช่องยกระดับจิตวิญญาณ ผมนำทุกเรื่องราวที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณมาพูดคุยกัน ไม่ใช่จะเป็นเพียงแค่การฝึกใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าประสบการณ์คาถาอาคมหรือจะเป็น ไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวันต่างๆ ก็มาแบ่งปันพูดคุยกันนะครับ ถือว่าเป็นการแผ่พลังงานบวกพลังงานเชิงสร้างสรรค์ให้กันและกันครับ พลังงานต่างๆเหล่านี้มันเป็นคลื่นความถี่ที่มันจะส่งออกไปสั่นสะเทือนในอากาศสู่จิตวิญญาณของผู้ที่รับชมรับฟังและมีความเชื่อความศรัทธา ขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดติดตามกัน เพราะว่าผมเชื่อว่าในส่วนใดส่วนหนึ่งของแต่ละคลิปก็คงจะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย ส่วนใดที่เป็นประโยชน์ผมขออนุโมทนา ส่วนใดที่ท่านไม่ถูกใจผมก็ต้องขออภัยด้วย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องราวจะไม่สามารถไปถูกอกถูกใจได้ทุกอย่างทุกคนครับ วันนี้ผมขออนุญาตเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ วิญญาณที่อยู่ต้นตะเคียนสักนิดหนึ่ง แต่เป็นต้นตะเคียนที่อยู่ในวัด บางนมโค ทีนี้ต้นตะเคียนต่างๆ หรือต้นไม้ต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตามวัดตามป่าหรือตามบ้าน เขาก็จะมีอยู่ทุกที่ทุกทางครับ นางตะเคียนเนี่ยบางท่านคิดว่าเป็นพวกสัมภเวสี ในความเป็นจริงแล้ว นางตะเคียน หรือเทพารักษ์ต้นไม้ต่างๆ นั้นไม่ใช่สัมภเวสี สัมภเวสีก็คือดวงวิญญาณที่ ออกมาจากร่างผู้ผู้ที่ตายแล้วอ่ะว่ากันง่ายๆ ผู้ที่ตายแล้ว แล้วยังอยู่ในระหว่าง ในระหว่างนี้ก็คือรอที่จะไปสู่ภพภูมิใหม่ ยังไม่ผ่านกระบวนการไต่สวน ยังไม่ถูกตัดสินจากสำนักพญายมหรืออำนาจของ กุศล และอำนาจของอกุศลยังไม่ส่งผล อยู่ในระหว่างเขาเรียกว่าวิญญาณสัมภเวสีก็คือผู้ที่รอไปสู่ภพภูมิใหม่ ส่วนผู้ที่ถูกตัดสินแล้วหรือไปสู่ภพภูมิแล้ว อย่างเช่น ไปนรกแล้ว อันนี้อ่ะไม่ใช่สัมภเวสี ผู้ที่ถูกตัดสินหรือบายพาสไปสู่สวรรค์พรหม เทวดานางฟ้าหรือพรหมโดยตรงเลย อันนี้ท่านก็ไม่เรียกว่าสัมภเวสี คือผู้ที่เข้าไปอยู่ภพภูมิแล้วคือไปเคลื่อนไปเกิด จุติไปเกิดในแดนภพภูมินั้นแล้ว ต้นไม้ต่างๆเขาก็จะมีเทพารักษ์ เทวดา นางฟ้าเขาก็จะสถิตอยู่ทีนี้นางตะเคียนนี่ก็เป็นนางฟ้า อีกประเภทหนึ่ง ครับการแต่งกายของนางฟ้าต้นตะเคียนนี่ก็จะแต่งกาย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุดไทยทีนี้เรื่องของชุดไทยเนี่ย เป็นเรื่องที่แปลก เลียนแบบความเป็นจริงของภพภูมิสวรรค์ได้ดีที่สุด ตรงที่สุดด้วย ครับ นางตะเคียนที่อยู่ตามต้นไม้ต่างๆเนี่ยเขาก็มีอำนาจของบุญของเขา อำนาจของบุญเป็นนางฟ้าอีกชั้นหนึ่ง เขาก็มีฤทธิ์ นะครับเขาก็มีฤทธิ์มีอำนาจของเขาอยู่เหมือนกันตามสภาวะความเป็นเทวดานางฟ้าของท่านทีนี้ เรื่องของนางตะเคียนเนี่ยเขาก็เป็นผู้ที่มีใจปฏิบัติธรรมมีใจเคารพกราบไหว้ในคุณพระรัตนตรัยเหมือนกันทีนี้ถ้าใครที่เป็นพระสงฆ์เป็นนักบวชเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วไปเจอต้นตะเคียนแล้วอย่าคิดว่าเป็นนักบวชแล้วจะเหนือกว่านางตะเคียนนะครับเหนือกว่าในที่นี้ก็คือ ความดีและการปฏิบัติธรรมถ้าไปเจอท่าน ตรงไหนก็แล้วแต่แล้วเราจะหลับจะนอนหรือไปมีกิริยาที่ไม่สุภาพ ไม่เหมาะสมกับการเป็นนักบวชเนี่ยโดนเล่นงานเอาเหมือนกันอย่าคิดว่าเป็นนักบวชแล้วจะ วิเศษเลิศเลอนะครับ เทวดานางฟ้าท่านแน่กว่าถ้าไม่แน่ท่านไปเป็นเทวดานางฟ้าไม่ได้ไอ้อย่างพวกเรานี่ ตายไปแล้วจะไปนรกหรือจะไปอบายภูมิกันแน่เรายังไม่รู้เลยนะครับแต่ของท่านนั้นท่านได้อำนาจของบุญแล้วไปสู่ภพภูมิของท่านแล้วทีนี้นางตะเคียนที่ผมจะเล่าในวันนี้ มีอยู่สองต้นที่วัดบางโคเท่าที่ผมเคยไปเดินสำรวจมาด้านหลังวัดจะเป็นลานและติดแม่น้ำลงไปก็จะมีทั้งต้นโพต้นตะเคียนสองต้นก็มีประวัติความเป็นมามากมายในสมัยที่หลวงพ่อปานท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยท่านก็บอกว่าใครที่พักอยู่แถวต้นตะเคียนกุฏิไม้แถวนั้นเนี่ยก่อนนอนจะต้องบูชาพระซะก่อนถ้าไม่บูชาพระเดี๋ยวเจอนอนไม่ได้ก็มีเจอประสบการณ์กันมากมายครับ อวดดีบ้างไม่อวดดีบ้างอะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่คนที่ไม่อวดดีเนี่ยเขาก็จะหมั่นบูชาพระอยู่เสมอๆเป็นกิจวัตรอยู่แล้วเขาก็พักผ่อนอยู่กันได้อย่างสบายแต่ถ้าใครที่ไม่บูชาพระหรือมี จริยาที่ไม่เหมาะสมก็มักจะโดนกันจนต้องปรับพฤติกรรมใหม่เป็นผู้ที่มีความเรียบร้อย มีใจที่กราบไหว้ในคุณพระรัตนตรัย มีอยู่ครั้งหนึ่งที่หลวงพ่อปาน นะครับเดี๋ยวจะเล่าประวัติหลวงพ่อปานให้ฟังด้วยเพราะเป็น ต้นปฐมครูบาอาจารย์ของพวกเราจริงๆแล้วมีลึกกว่านี้แต่ผมก็จะเล่าในส่วนของหลวงพ่อปานลงมาจนถึงหลวงพ่อฤาษีหลวงพ่อฤาษีท่านเล่าว่า หลวงพ่อปานเนี่ยเวลาท่านฉันอาหาร คำไหนอร่อยพอลิ้นสัมผัสอาหารปั๊บ รู้สึกว่าอร่อยหลวงพ่อปานท่านจะคายเอาเก็บไว้ทำอย่างนี้อยู่เสมอเสมอพอรุ่งขึ้นก็เอาไปตากแดดผึ่งให้แห้งเหมือนกับเป็นข้าวตาก แล้วมีอยู่วันหนึ่งที่หลวงพ่อปานท่านบอกว่า ให้เอาช่างมาปั้นพระพุทธรูปสักองค์หนึ่งจะสร้างไว้แล้วก็เอาข้าวที่ตากคำที่อร่อยที่สุดของหลวงพ่อปานเนี่ยมาโขกเป็นเนื้อมวลสารผสมแล้วสร้างพระพุทธรูปขึ้นมาองค์หนึ่งหลวงพ่อปานก็สั่งว่า พระองค์นี้จะสร้างไว้ให้บูชากันเวลาใดที่หลวงพ่อปานไม่อยู่แล้วเกิดอาหารการขบฉันมันขาดแคลนท่านก็บอกว่าให้มากราบไหว้บูชาพระองค์ที่ หลวงพ่อท่านสร้างไว้ให้เนี่ย นี่มีอยู่ครั้งที่หลวงพ่อท่านต้องเดินทางไป เขาวงพระจันทร์ หลังจากเขาวงพระจันทร์แล้วท่านต้องเดินทางไปที่สุพรรณบุรีอีกซึ่งมีกิจนะครับมีกิจมากมายอยู่เหมือนกันในสมัยนั้นแล้วท่านก็ไปหลายวัน พอหลวงพ่อปานท่านไปได้วันเดียว หลวงพ่อฤาษีลิงดำนี่แหละ หลวงพ่อปานท่านบอกว่านี่หัวโจกกับเพื่อน อยากจะลองพระที่หลวงพ่อปานสร้างไว้เป็นพระพุทธรูปก็ไปจุดธูปบอกว่าขออาหารสักหน่อยวันนี้อยากได้อาหารที่อร่อยทั้งๆทที่อาหารขบฉันในวัดมีเพียงพออยู่แล้ว นะครับก็ไปจุดธูป ปรากฏว่า พอช่วงสายๆจุดประมาณแปดโมง ช่วงสายๆประมาณเก้าโมงกว่าก็มีคนพายเรือมาถามหาหลวงพ่อปาน หลวงพ่อฤาษีท่านก็บอกว่าหลวงพ่อปานท่านไม่อยู่ มีกิจนิมนต์ไปหลายวัน ทีนี้ผู้ที่พายเรือเอาแกงหม้อแกงอะไรต่างๆมาถวายเนี่ยก็บอกว่าอ้าวทางนั้นพระที่อยู่ที่วัดนี้ก็เป็นคนเหมือนกันก็ต้องฉันเหมือนกันก็เลยนำขึ้นมาถวายทั้งหมดเลย ก็มีคงจะมีหลายหม้อแหละครับหม้อแกงอาหารอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยมาถวาย หลวงพ่อฤาษีท่านก็นำขึ้นมาฉันกันทีนี้เล่าถึงตรงนี้ปั๊บผมจะหยุดไปนิดนึงก่อนที่หลวงพ่อปานจะสร้างพระเนี่ยท่านได้บอกว่าสร้างไว้ให้ พระในวัดเนี่ยเวลาที่ลำบากขาดแคลนอาหารจริงๆเท่านั้น ท่านบอกว่าเวลาขาดแคลนอาหารจริงๆเท่านั้นให้มาจุดธูปบอกพระพุทธรูปองค์นี้แต่ปรากฏว่าหลวงพ่อปานไปได้วันเดียวหลวงพ่อฤาษีนำทีม จุดธูปบูชาเลยอยากจะได้อาหารที่อร่อยทั้ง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 ที่ มีเพียงพอกันอยู่แล้วอาหารกบฉัน พอมาถวายเสร็จเรียบร้อย วันเดียวหลวงพ่อท่านนำทีมนะครับอาหารก็พายเรือมาถวายกัน วันที่สองเอาอีกแล้วไม่พอทั้งทั้งที่อาหารในวัดก็มีเพียงพอเหลือเฟือด้วย แต่ว่าไม่ถูกลิ้นหลวงพ่อท่านบอกว่าหลวงพ่อฤาษีท่านบอกว่าลิ้นเนี่ยมันออกฤทธิ์ มันออกฤทธิ์อาละวาดอยากจะได้อาหารอร่อยอีก เอาอีกจุดธูปอีกไปไหว้พระพุทธรูปที่หลวงพ่อปานท่านสร้างไว้ให้เป็นพระที่ มีลาภมากครับพระพุทธรูปองค์นี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าตอนท้ายอีกที จุดธูปอีกปรากฏว่าก็มีผู้คนนำหม้อแกงมาถวายอีกซึ่งเป็นเรื่อง ปาฏิหาริย์มากวันที่สองวันที่สามก็ทำแบบนี้โดยการนำทีม โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ครับพอวันที่สี่จะเอาอีกปรากฏว่าหลวงพ่อปานเดินทาง กลับมาที่วัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็ถามว่าอ้าว ไหนหลวงพ่อบอกว่า ไปหลายวัน หลวงพ่อปานก็บอกว่า ข้าจะไปหลายวันได้ยังไง ก็พวกแก เล่นพิเรนกันซะแล้ว จุดธูปบอกพระพุทธรูปฉัน เรื่องของอาหารฉันบอกแล้วว่าให้จุดธูปเวลาที่อาหารขบฉันนั้นมันขาดแคลนไม่มีจริงๆแต่ พวกแกกลับ ทำพิเรนกันแบบนี้ทุกวัน เองนั่นแหละไอ้ลิงดำหัวโจกนี่คำพูดของหลวงพ่อปานนะครับไม่ใช่ผมมาพูดเองหลวงพ่อท่านคงทราบวาระจิตของผมอยู่แล้วไม่คงละท่านทราบอยู่แล้วหลวงพ่อปานท่านพูดแบบนี้ แล้วหลวงพ่อฤาษีก็ถามว่า หลวงพ่อรู้ได้ยังไง หลวงพ่อปานท่านก็บอกว่าก็นางตะเคียนสิไปบอกฉัน ก็คือนางตะเคียนในวัดแล้วนางตะเคียนในวัดนี่ก็คอยส่งเคราะห์หลวงพ่อฤาษีลิงดำคอยส่งเคราะห์หลวงพ่อปานอยู่เสมอตลอดมา ครับนี่ทำให้ เราได้เห็นว่าหลวงพ่อปานเนี่ยท่านมีฤทธานุภาพในเรื่องของ ญาณแปดอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะอำนาจของทิพจักขุญาณ ไม่ว่าจะนางตะเคียนจะไปบอกหรือไม่บอกก็แล้วแต่หลวงพ่อปานท่านก็สามารถทราบได้ล่วงรู้ได้ตลอดเวลาทุกลมหายใจทุกเวลาเลยนะครับแต่บังเอิญว่านางตะเคียนท่านก็ไปเรียนหลวงพ่อปานเพราะว่า ลูกศิษย์ลูกหาในวัดเล่นพิเรนกันเสร็จแล้วขัดคำสั่งครูบาอาจารย์หลวงพ่อปานครับก็พูดถึงเรื่องนางตะเคียนนี้หลวงพ่อท่านก็เสริมว่านางตะเคียนเนี้ย เขาจะคอยสงเคราะห์คนดีคนที่ปฏิบัติธรรม ก็คือเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีนั่นแหละมันกราบไหว้บูชาพระจะมีฤทธิ์ทางใจหรือไม่มีฤทธิ์ทางใจท่านไม่ได้มองตรงนั้นท่านมองว่าเป็นคนดีปฏิบัติดีจริยาเรียบร้อยนางตะเคียนถ้าเกี่ยวข้องกับท่านมาหรือเกี่ยวข้องกับใครมา นางตะเคียนท่านก็จะมาสงเคราะห์คอยดูแล ครับ ในเรื่องของพระพุทธรูปที่หลวงพ่อปานสร้างเนี่ยท่านบอกว่าท่านเสกด้วยคาถาพระฉิมพลีหรือคาถาพระศิวลีแล้วก็มนต์ต่างๆพร้อมทั้งการอธิษฐานจิตลงไปที่พระพุทธรูปองค์นั้นจึงมีอิทธิปาฏิหาริย์มากมีความศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นธูปบอก อาหารการกินก็จะมาอย่างสมบูรณ์นี่แหละครับสิ่งที่หลวงพ่อปานท่านปฏิบัติมาด้วยคุณวิเศษต่างๆฐานสำคัญที่หลวงพ่อท่านปฏิบัติกันมา โดยตลอดตั้งแต่ครูบาอาจารย์ในยุคไหนก็แล้วแต่ฐานก็คือฐานของความดีแล้วก็มาฝึกจิตเอาฤทธิ์อภิญญากันอันนั้นถ้าใครชอบก็ฝึกถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องฝึกฝึกตัดกิเลสให้ได้ฝึกกำลังใจของเราให้ได้แล้วไหนๆก็คุยกันแล้วครับในเรื่องของนางตะเคียนเนี่ยผมก็ขอเสริมในส่วนตัวของผมประสบการณ์ตรงของผมสักนิดหนึ่งพูดถึงนางตะเคียนเนี่ยผมก็เคยเจอผมเคยเล่าไปในคลิปเก่าๆคลิปไหนผมก็จำไม่ได้คือในสมัยที่ผมเรียนมัธยมปลายเนี่ยปีสุดท้ายที่จะจบ ผมก็จะนอนอยู่บ้านคนเดียวแถวสงประภาดอนเมือง พ่อแม่พี่น้องก็ไปทำงานทำการอยู่ต่างจังหวัดกันหมดผมก็นอนเฝ้าบ้านอยู่คนเดียวก่อนนอนทุกวันผมก็จะเจริญกรรมฐาน ปฏิบัติสมาธิกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานผมก็ทำเป็นกิจวัตรมาตั้งแต่ สามขวบตั้งแต่จำความรู้ความได้ตอนนั้นก็ยังเล็กมากครับแต่ผมก็ปฏิบัติมาโดยตลอด ทุกวันนี้ก็ยังคงปฏิบัติแต่ที่เล่านี้ไม่ใช่โอ้อวดว่ามีความดีเหนือใครไม่เหนือกว่าใครครับไม่มีใครเลวกว่าผมด้วย ผมมองตัวเองเสมอว่าผมยังมีความเลวอยู่มากเพราะว่าครูบาอาจารย์ให้มองแบบนั้นแล้วผมก็พยายามที่จะปรับ พัฒนาในด้านของความดีให้มันเพิ่มมากขึ้นถ้าเรามีความรู้สึกแบบนี้ได้การปฏิบัติธรรมมันก็จะไปสู่จุดหมายปลายทางได้ง่ายด้วยเช่นกันเพราะว่ากิเลสที่เป็นอนุสัยของเราเนี่ยมันจะค่อยๆถูกกำจัดออกไป ครับเมื่อผมปฏิบัติ กรรมฐานแบบนี้ก่อนนอนทุกวันกลางคืนกลางดึกผมก็จะปฏิบัติมีอยู่วันหนึ่ง ผมตื่นเช้ามาผมจำได้ว่าแขน แขนซ้ายผมเนี่ยชามากแขนซ้ายผมจะอยู่ในท่านี้นะครับอยู่ในท่านี้นอนไปทับเส้นทับอะไรผมก็ไม่ทราบ ชาไม่รู้สึกไปทั้งแถบแล้วตอนนี้ทั้งแถบเลยไม่รู้สึก ผมก็ลืมตามามันชาผมก็เห็น หญิงสาว แต่งชุดไทยเดินออกมาจากมุมห้องซึ่งเป็นเสาไม้เป็นเสาไม้ตะเคียน ผมก็ในใจช่วงนั้นผมก็นึกว่าประตูห้องเราก็ล็อกแล้วในบ้านหลังนั้นเราก็อยู่คนเดียวแล้วผู้หญิงแต่งชุดไทยนี่มาจากไหนเข้ามาได้ยังไง นั่นคือความคิดแวบแรกของผมหลังจากนั้นผมก็รู้สึกได้ว่าอ๋อเขาอยู่ที่เสานี้ ก็คือนางตะเคียนสวยมากครับรูปร่างหน้าตาผิวพรรณการแต่งกายเป็นผ้าสบายแบบผ้าไหม ผมจำได้ว่าเป็นสีเขียว แล้วก็มีสีทองดิ้นทองอะไรสวยงามมากหน้าตาเธอก็สวย เธอเดินเข้ามาจับแขนผมแขนซ้ายที่ผมอยู่ในท่านี้ ผมเห็นว่าเธอก้มเอื้อมลงมาจับแขนผมยกลงมาวาง วางลงกับพื้นผมก็นอนหงาย สักพักเดียวเลือดมันไหลเวียนรู้สึกร้อน ความชานั้นค่อยๆหายไปจนผมรู้สึกตัวได้ ผมก็มองลืมตามองผมตื่นอยู่นะครับไม่ได้ครึ่งหลับครึ่งตื่นถ้าครึ่งหลับครึ่งตื่นนี้มันก็ยังเออ อนุโลมว่ามันไม่ใช่แล้วแต่นี่ผมตื่นแล้ว ผมก็เห็นเธอเดินหันหลังกลับเข้าไปที่เสาหายไปที่เสา ผมก็ลุกอาบน้ำแล้วผมก็สวดมนต์ตอนเช้าอุทิศบุญแผ่เมตตาให้กับ ทุกดวงจิตวิญญาณที่อยู่ในรอบๆและเกี่ยวข้องกับผมมาโดยตลอด แล้วล่าสุด นะครับล่าสุดนี้ ประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วเนี่ยผมก็ชาอีกแล้วไอ้แขนเนี่ยผมชอบชา หญิงซ้ายชายขวาแต่ไม่ใช่ครับมันนอนทับเส้นไม่ใช่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรหรอก ชาอีกกลางดึกนะครับกลางดึกเมื่อสองเดือนประมาณสองเดือนที่ผ่านมา ผมก็รู้สึกว่ามีมือมาจับผมอีกแล้ว นี่กลางดึกกำลังหลับสบายนี่ผมยังไม่ได้ตื่นที่ผมตื่นเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมีมือมาจับผมแน่นมากแล้วเอาแขนผมลงมาผมลุกพรวดขึ้นมาร้องเฮ้ยเลยด้วยความตกใจนะครับถามว่ากลัวไหมไอ้ลึกๆน่ะผมไม่ได้กลัวแต่มันตกใจคนกำลังอารามนอนหลับสบายเลยอากาศก็ดี ตกใจลุกขึ้นมานั่งอ้าว มันไม่มีใครนี่ว่า แล้วใครมาจับก็เลยจิตมันก็เลยรู้สึกข้างในได้ว่าอ๋อนางตะเคียนท่านนั้นแหละท่านตามคอยช่วยเหลือดูแลเพราะว่าหลวงพ่อฤาษีท่านบอกว่าถ้าเกี่ยวข้องกับใครและเป็นคนที่ รู้จักกราบไหว้ บูชาพระ โดยเฉพาะการปฏิบัติกรรมฐานสมาธิกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเขาจะตามดูแลเราเราจะเคยเกี่ยวข้องกับเขาในภพใดชาติใดมาแล้วกี่แสนกัปก็แล้วแต่เขาเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเขาจะตามคอยดูแลเรานี่คือสิ่งที่หลวงพ่อฤาษีพูดแล้วผมก็ประสบพบเจอกับนางตะเคียนมาโดยตลอดหรือจะเป็นเทวดาองค์ไหนก็ตามแต่ที่คอยดูแลเราอยู่ เราก็ต้องรู้จัก ขอบพระคุณท่านต้องรู้จักบุญคุณความดีของผู้ที่เขาให้การดูแลช่วยเหลือเรานะครับเราต้องฝึกให้มีใจแบบนั้นอย่าพูดดีเพียงอย่างเดียวต้องกระทำดีด้วยนะครับสิ่งที่กระทำไว้ในอดีต เราอาจจะพูดว่าเราทำดีมากมายก่ายกองแต่ปัจจุบันเราทำไม่ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผ่านมาเราอย่าเอามาพูดว่าเราดี เราจงทำดีให้คนเขาเห็นว่าเราดีจริงๆแล้วมันจะฟ้องไปถึงอดีตเองนะครับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าอดีตเราจะชั่วร้ายเลวทรามแค่ไหนทำบาปทำชั่วอะไรมาก็แล้วแต่อย่าตามนึกตามคิดให้เราคิดถึงความดีไว้เสมอนี่คือเทคนิคการฝึกใจ แล้วการฝึกใจแบบนี้มันจะทำให้จิตของเราเคยชินกับการ คิดในสิ่งที่ดีพูดในสิ่งที่ดีและทำในสิ่งที่ดีอย่าหลงตัวลืมตน ว่าคิดว่าเราดี คนอื่นไม่มีใครดีจงคิดว่าเราเลวครับและอย่าไปสนใจจริยาของชาวบ้านอัตนาโจทยัตตานังจงเพ่งโทษโจทขาน ความผิดของเราเองไว้เสมอแล้วเราจะมีการพัฒนาความดีมันก็จะเพิ่มมากขึ้นถ้าเรามัวไปจับจ้องความชั่วของชาวบ้านเขาไอ้ความดีของเรามันจะไม่เพิ่มขึ้นหรอกมันจะกลายเป็นความเลวท่วมล้นหัวนี่คือหลักความคิดที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้สอนสั่งเอาไว้เราลูกศิษย์ลูกหาผู้มีความรักความศรัทธาในองค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำและมีมากมายหลายท่านค่อนช่องที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ก็เป็นลูกเป็นหลานของหลวงพ่อมาขอให้ปฏิบัติตามนี้พยายามมองหากิเลสตัวเล็กๆที่มันเป็นอนุสัย ทำลายมันลงไปกิเลสตัวใหญ่เราบังคับควบคุมด้วยศีลห้ากิเลสตัวเล็กตัวน้อยที่เราจะมองเห็นได้เกิดจากการปฏิบัติสมาธิกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานกำลังของสมาธิที่มีความละเอียดประณีตจนอารมณ์ถึงฌานจะสามารถมองเห็นกิเลสตัวน้อยๆของเราได้โดยยึดหลักอัตนาโจทยัตตานัง ขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟังวันนี้ผมใช้อีกเครื่องนึงบันทึก ก็เลยไม่ได้ใช้ไมค์ไมค์มันไม่สามารถใช้กับเครื่องนี้ได้ ใช้ได้กับอีกเครื่องหนึ่งเสียงเป็นอย่างไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมพยายามจะปรับเร่งเสียงตอนที่ตัดต่อ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงประสบความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ขอให้ทุเลาบรรเทาด้วยอานุภาพแห่ง ฉับพลันรังสีขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าและเร่งทำความดีด้วยการช่วยเหลือสัตว์ ด้วยจิตที่มีเมตตาจริงๆโลกนั้นก็จะทุเลาบรรเทาความสุขความสำเร็จจะมาบังเกิดสวัสดีทุกท่านครับ